สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มาอีกหนึ่งคลิปนะคะ เป็นคลิปสุ่ม random นะคะ หายไปหลายวันเลยนะคะ พอดีเพิ่งเดินทางกลับมาถึงบ้านนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้อาจจะไม่บังเอิญนะคะ ที่คุณได้มาเจอ ดูว่าพลังงานเนี่ยมันตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ กับสิ่งที่ไพ่จะเล่าเรื่องคุณเนาะ เอาเป็นว่า random คลิปนี้ ไพ่กำลังสื่ออะไรถึงคุณนะคะ จะเกิดสิ่งใดขึ้นบ้าง ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณโฟกัสที่เรื่องอะไร พลังงานของคุณอยู่ที่ตรงไหนนะตอนนี้ ท้าทายค่ะ ตอนนี้กำลังเจอความท้าทายบางอย่างนะคะ บางคนกำลังเริ่มต้นบางอย่างใหม่กำลังเดินทางอะไรอย่างนี้กำลัง เข้าไปสู่ช่วงความแบบ มัน challenge มันท้าทายกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางคนบางท่านกำลังนะคะทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับส่วนรวมนะคะ ประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือ เหมือนเราอาจที่จะกำลังแบบ ช่วยเหลือนะคะ หรือร่วมมือกับใครสักคนนะคะ เพื่อทำให้ผลลัพธ์นั้นออกมาในทิศทางที่ดีนะคะ ประโยชน์ส่วนรวมว่างั้นเถอะนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มัน คุณได้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆ ตอนนี้เรากำลังเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่เป็นศาสตร์ใหม่ๆ ผู้คน การเดินทางการเปิดรับอะไรบางอย่างนะคะ นี่คือพลังงานของคุณตอนนี้ มันเป็นการเรียนรู้ด้วยเช่นกัน บางคนบางท่านไปข้องเกี่ยวกับในเรื่องของเราสองสามคนนะคะ รักสามเศร้าเราสามคน หรือว่าอยู่ในสภาวะของการแบบ เขาเรียกอะไรนะ มือที่สามอะไรอย่างเงี้ย ทั้งตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกคนนะคะสำหรับบางคนเท่านั้น นะคะที่คุณกำลังแบบ ไปพัวพันอยู่ จะต้องระงับสติอารมณ์ดีๆนะคะ บางคนกำลังแบบ คือเป็นช่วงเวลาที่คุณทำสมาธิด้วยแหละนะคะสำหรับบางคนนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณนะตอนนี้นะคะ ขอดูพลังงานชีวิตของคุณนะคะ ว่าไพ่กำลังจะสื่ออะไรถึงคุณนะคะคำว่า random ก็คือสุ่มนั่นเอง อาจจะไม่บังเอิญทำไมคุณถึงเจอคลิปนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ Six of Swords ไพ่อยากบอกให้คุณนะคะ เดินออกมาจากปัญหาอะไรก็ตามที่คุณกำลัง จมกับมันอยู่หรือสิ่งที่คุณกำลังที่จะ ก้าวข้ามผ่านกับบางเรื่องนะคะ นี่คือการที่ move on ไปเจอสิ่งที่ดีกว่า หรือว่าการที่คุณอะ กำลังที่จะ ไปไขว่คว้าโอกาสอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ก็คือ move on ซะนะคะ หรือว่าถึงในใจเราอาจจะไม่อยากที่จะจบนะคะ หรือว่าจะไปหรือว่าจะเริ่มต้น แต่มัน แต่ให้มองเป็นว่าเฮ้ยวันพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าเดิม เพราะว่าพื้นที่นั้นบริเวณนั้นหรือสิ่งนั้นไม่ใช่อะไรที่จะทำให้ชีวิตเราอะมันมีประโยชน์อีกต่อไปสำหรับเรื่องนั้นอะเราต้องจัดการนะคะ สิ่งที่สอง Queen of Cup ขึ้นมานะคะ Queen of Cup เป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เซนส์ช่วงนี้คุณจะเซนส์แรงมากนะคะ แล้วก็เข้าอกเข้าใจนะคะ เข้าอกเข้าใจหรือว่า มีความเป็นคุณแม่สูงนะคะ ช่วงนี้รู้สึกเซนซิทีฟพอสมควร อะไรต่อ Ace of Swords นะคะ อ่ะ คุณกำลังจะเข้าสู่นะคะ การเริ่มต้นนะคะ บางอย่างในลักษณะของชัยชนะ นะคะ ถ้าคุณกำลังเริ่มต้นทำอะไรอยู่ประสบการณ์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่การเรียนรู้การเริ่มต้นการเดินทาง สิ่งนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จได้นะคะ เลขหนึ่งมันเป็นเลขแห่งการเริ่มต้นเนาะ Seven of Cup ขึ้นมานะคะ บางคนบางท่านอาจจะแบบว่ามีแผนนะคะ มีโปรเจกต์โครงการเยอะเกิดขึ้นมากมายในหัว ไม่รู้จะทำอะไรยังไงก่อนนะคะ คือสปิริตของคุณนะคะ ให้คุณมาเจอคลิปนี้เพื่อที่คุณจะได้ ลำดับความสำคัญนะคะ กับสิ่งที่คุณจะต้องทำต้องจัดการในชีวิตของคุณนะตอนนี้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขานำพามาให้เราเจอ Two of Swords การเลือกค่ะ คุณจะต้องเลือกทั้งที่มันเลือกแบบ ไม่รู้จะเลือกอะไรใช่ไหม คนสองคนทางสองทางงานสองงานอะไรเงี้ยเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องเลือกคลิปนี้มีอิทธิพล 1-3 เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดู โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะ inner ของคนที่ บังเอิญเข้ามาเจอคลิปนี้ sensitive นะคะ sensitive เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัว sensitive ในลักษณะของแบบ ใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเป็นคนคุยเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่ ชอบหาข้อมูลชอบเรียนรู้นะคะ แล้วเป็นคนที่เขาเรียกว่า ชอบความชัดเจนอะ ชอบความชัดเจนนะคะ ชอบความยุติธรรม ชอบความชัดเจน ชอบการรอมชอมไม่ชอบมีปัญหากับใคร นี่คือ inner ของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้แหละนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่บอกไพ่เตือนเนี่ยจะช่วยประโยชน์อะไรคุณได้บ้าง แต่ก่อนอื่นเราจะไปขนาดนั้น เราจะมาดูกันว่าไฮไลท์ของคุณที่จะเกิดขึ้นนะ ภายใน 1-3 เดือนนี้คืออะไรนะคะ ไฮไลท์ก่อนนะคะ ที่จะเกิดขึ้นภายใน 1-3 เดือนนี้ ขอดูอันนี้ 5 ใบ ว้าว The Magician ค่ะ Six of Pentacles ว้าว Page of Cups The High Priestess นะคะ Seven of Pentacles นะคะ เอาล่ะ ไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะ มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการ บางคนจะค้นพบพรสวรรค์ก็มีนะคะ บางคนใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ในการเริ่มต้นที่ดีมาก คุณจะได้รับความช่วยเหลือการ support ที่ดีนะคะ จากบุคคลรอบข้างคุณนะคะ หรือบางคนบางท่านอาจจะแบบว่านำความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยมาทำให้มันแบบมีประโยชน์ในเรื่องของรายได้เสริมก็ได้นะคะ ต้อง The High Priestess ขึ้นมา ถ้าคุณนะคะลังเลกับการตัดสินใจการเลือกอะไรก็ตามนะคะ sense ของคุณเนี่ย จะบอกคุณเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ sense แรงนะ ช่วงเวลาเนี้ย sense ของเราสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยจะนำพามาในเรื่องของการช่วยให้คุณตัดสินใจได้ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนแบบชาญฉลาด การลงทุนอะไรอย่างนี้ก็ตามนะคะ แต่ Page of Cup ขึ้นมาเนี่ยมันเป็น energy ที่ดีในเรื่องของความประหลาดใจ นะคะ คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือแบบประหลาดใจ หรือมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ แบบเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ หรือว่ารวมไปถึงแบบ โชคลาภเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันนะคะว่า มีอะไรบ้าง การเริ่มต้นของคุณนะคะ บางคนนะคะกำลังจะเริ่มต้นที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคที่คุณเผชิญอยู่นะคะ ได้สำเร็จนะคะ Six of Pentacles มาบอกเลยว่า คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานจะมีคนมาแบ่งเบาภาระ หรือว่าช่วยเหลือคุณทำให้ เหมือนเป็นแข้งเป็นขา เป็นมือเป็นแขนให้เราได้นะคะ ช่วงเวลานี้ Page of Cup มาบอกเลยว่าช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องสร้างรากฐานให้ตัวเองใช่ไหมนะคะ คุณนะคะจะเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน บางคนจะต่อเติมซ่อมแซมบ้านหรือว่าขยับขยายนะคะ รายได้ของตัวเองนะคะ คุณจะบรรเจิดไอเดีย คุณจะแบบว่ามีความปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ The High Priestess มาบอกว่าสาวสมัยใหม่นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากนะคะ แบบเป็นสาวสมัยใหม่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้นะคะ แต่เอาศาสตร์นี้มา adapt ใช้นะคะ อย่างเช่น มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเขาเรียกว่า บางครั้งนึกอะไรแล้วมันจะเป็นจริงอย่างเงี้ย ให้เอาผสมผสานกันนะคะ คือลางสังหรณ์แม่นยำก็ได้นะคะ Seven of Pentacles ว้าว อันนี้มาบอกเลยว่าบางคนกำลังจะขยับขยายลงทุนนะคะ เปิดร้านนะคะ หรือว่าขยับขยายสาขานะคะ มันเป็นช่วงที่คุณจะเติบโตนะคะ แต่การลงทุนของคุณนะคะ อาจจะไม่ได้มาจากแบบ คือเป็นการลงทุนที่ไม่สุ่มเสี่ยงนะคะ การเป็นการวางแผนการขยับขยายอย่างมีเหตุมีผล บางคนก็อาจจะทำร้านอาหารนะคะ หรือว่าร้านแบบ coffee ตามรูปเลย หรืออะไรก็ได้นะ ที่คุณจะขยับขยายให้มันเพิ่มมากขึ้นสาขา2อะไรอย่างเงี้ย นะคะ จากการวางแผนหรือว่าการ support จากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ก็ดีนะ อ่ะนี่มาดูสิคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสปิริตของคุณกำลังจะ ให้คุณต้องทำอะไรบ้างนะคะ ให้คุณต้องทำอะไรบ้าง Three of Wands ว้าว เรื่องนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Take action โอกาสที่กำลังจะเข้ามานะคะ มองไปข้างหน้านะคะ มองโลกในแง่บวกนะคะ คุณกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วนะ Seven of Swords ขึ้นมานะคะ จะมีคนนะคะ แอบมองแอบส่องคุณตลอดเวลา นะคะ ไม่รู้ว่าเขาคือใคร เขาอาจจะเป็นใครสักคนที่คอยดูแลคุณหรือว่าคอยช่วยเหลือคุณอยู่ห่างๆนะคะ คนในกลุ่มที่ทำงานหรืออะไร แต่ก็ต้องระวังส่วนหนึ่งว่า เฮ้ยเขาจะขโมยผลงานเราหรือเปล่านะคะ แต่หมอโบรู้สึกว่ามีคนคอยแบบ ติดตามคุณส่องดูโปรไฟล์คุณอะไรอย่างเงี้ยนะ สิ่งนี้ไพ่บอกขึ้นมาเลยว่า ถ้าคุณนะคะได้รับการช่วยเหลือจากใครสักคนเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องฉวยโอกาสในลักษณะของ มีคนมาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือนั่นแหละค่ะ เป็นโอกาสของคุณ คุณจะต้องฉวยโอกาสกับจังหวะนี้ด้วยนะคะ Nine of Wands ขึ้นมานะคะ อันนี้ขึ้นมาว่า มันเป็นความรับผิดชอบนะคะ การทำงานที่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นการทำงานของคุณที่แบบพรสวรรค์มากับพรสวรรค์ คุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์ของคุณ หรือคุณทุ่มเทลงแรงลงใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รักในสิ่งที่ทำอย่างเงี้ย จะดีมากๆนะคะ คือบางคนก็กำลังค้นหาอย่างหนักหน่วงนะคะ กับความสามารถพิเศษของตัวเองหรือว่า born to be เอ๊ะจะทำอะไรนะถึงจะถูกทางอะไรอย่างเงี้ยบางคนเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะอีก2ใบนะคะ คุณจะมีแรงบันดาลใจมี passion นะคะ มีพลังในการทำงาน มีพลังมากขึ้นนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยควรที่จะ เติมเต็มนะคะ จิตใจของตัวเองนะคะ ให้มันชิลๆอย่างเช่นอะไรอะ พักผ่อนทำสมาธิอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ The Fool ช่วงเวลานี้บางคน หลายคนหลายท่านก็เดินทางนะ มีการเดินทางเกิดขึ้นเยอะมาก ไม่ว่าจะทางบกทางอากาศทางเรือทางน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีการเดินทางเกิดขึ้นเยอะ ชีพจรลงเท้านะคะ เยอะมาก มาดูกันนะคะว่า คลิปนี้นะคะ ถามว่ามีประโยชน์ไหม คำแนะนำก็คือว่ามองโลกในแง่ดีฉวยโอกาสในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือหรือมีคน offer อะไรบางอย่างให้คุณ อีกหนึ่งสิ่งนะคะ ถามว่าคุณกำลังแบบ ตั้งหน้าตั้งตาทำอะไรบางอย่างที่มันเหนื่อยๆอยู่ คุณจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในนั้น แล้วก็คุณจะมีพลังในเรื่องของการขับเคลื่อนพลังงานที่มันเกี่ยวข้องกับการครีเอทีฟภายในนะออกมานะคะ ให้สัมพันธ์กับจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ รวมไปถึงการเริ่มต้น บางอย่างมันผุดขึ้นมาเยอะมากนะคะ ทีนี้ขอดูคุณหน่อยนะคะว่า ปัญหาของคุณคืออะไร ตอนนี้ปัญหาของคุณนะคะ คือความคิด ปัญหาของคุณคือความคิด คุณอาจจะขัดแย้งกับใครสักคนนะคะ หรือไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของความคิดเกิดขึ้น มันทำให้เราจะต้องใช้ช่วงเวลานี้อยู่ตัวคนเดียวศึกษาหาความรู้หาข้อมูลเยอะๆนะคะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องหาข้อมูลนะ อันนี้ไพ่บอกขึ้นมาเลย แล้วก็วางแผนนะคะ วางแผนดีๆ นะคะ ข้อมูลคุณอาจจะเข้าไป เรียนอะไรบางอย่าง ไปซุ่มทำอะไรบางอย่างนะคะ หรืออยู่ในช่วงของการเก็บตัวนะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นกับบางอย่างนะคะ การขยับขยายได้เข้ามาแล้วนะคะสิ่งที่ 1-3 เดือนนี้มันจะมีการขับเคลื่อนที่ดีกว่าเดิมนะคะ ขอแมสเสจนะคะ สุดท้ายแล้ว <coughs> ไงล่ะ Angel Message ไหม เอาอันนี้แล้วกันนะคะ Talking to Heaven นะคะ อันนี้จาก เบื้องบนของคุณนะคะกำลังสื่ออะไรถึงคุณเนาะ3ใบนะ I have to lead the way ให้คุณนะคะ เปลี่ยนเส้นทางสายเส้นทางของคุณนะคะ ที่มันเดิมๆ ก็คือตรงๆ ก็คือ move on ซะ นะคะ I have become one of my guide นะคะ คุณได้รับการช่วยเหลือที่ดีตลอดทางเลย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาจาก สปิริตของคุณจิตวิญญาณของคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณก็ตามนะคะ เนี่ยคุณกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการนำทางจิตใจจิตวิญญาณของคุณแล้วนะคะ สุดท้ายและท้ายสุด It is beautiful where I am ไม่ว่าจะอยู่หนแห่งใดก็ตามนะคะ จิตวิญญาณของคุณนะสวยงามเสมอ แล้วก็ หมอรู้สึกเลยว่าใน 1-3 เดือนนี้คุณจะได้ไปสถานที่ที่สวยงาม ไปเติมเต็มพลังชีวิตให้คุณ แล้วคุณก็จะถูกแรงดึงดูดนี้แหละนำพาไปสถานที่นี้จะเป็นสถานที่ที่คุณชอบมากนะคะ มีทุกอย่างอยู่นั่นที่คุณรู้สึกว่าคุณได้สัมผัส แล้วคุณรู้สึก มีความสุขนะคะenjoy กับธรรมชาตินะคะ คุณจะได้เจอโมเมนต์นั้นแบบสดชื่น ความสวยงามของธรรมชาติ หรือว่าได้ไปสถานที่ที่คุณรู้สึกว่า มันงดงามมากเกินจะบรรยายอะนะคะ เอาละค่ะ ก็ขอให้คุณทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณมากมายเลยสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หมอโบด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ